วันนี้นะครับเราจะมา แนะนำวิธีนะครับที่ปักซอมบี้มังคุดนะครับ10 วันนะครับชัดเจนนะครับ ผ่านมานะครับก็ อยากจะให้เกษตรกร ชาวมังคุดเรานะครับดีอกดีใจกันทั่วหน้านะครับ
อย่าเร็วมากต้องช้า
นะฮะแล้วก็ วันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับว่า1 2 3คืออะไร นะครับ ที่บอกเพราะว่าเป็นห่วงลูกค้านะครับช่วงนี้ลูกค้าก็ เข้ามาที่ร้านกันเยอะมากนะครับแล้วก็ มังคุดออกไปครึ่งมั่งนะครับแล้วก็ยังออก 10% มั่ง 20% มั่งอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วเราก็ จะเริ่ม เห็นผลนะครับที่ผมทำมา10 วันนะครับ ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะฮะแล้วผมอาจจะอธิบายให้หมดเลยนะครับว่า1 2 3เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันแรกนะครับที่ผมทำ ตอนนี้ก็ เริ่ม จะชัดเจนขึ้นนะครับเราจะต้องทำยังไง นะครับให้มังคุดออกดอก ตามที่เราต้องการนะครับ นะฮะก็อันดับแรกเนี่ยนะครับเราก็ จะคุยกันเรื่อง1 2 3นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับต้องทำอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นน้ำนะครับ ผมจะบอกเลยว่าต้องขึ้นน้ำยังไงมั่งแล้วจะต้อง ขั้นตอนที่1ต้องทำอะไรบ้าง ก็เข้ามาติดตามกันนะครับเยอะๆนะครับเนี่ยนะฮะมังคุดออกดอกแล้วนะครับ แล้วค่อนข้างออกดอกที่ชัดเจนมากที่สุดแล้วก็ ทั้งหมดนี่นะครับ31ต้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับออกหมดทุกต้นนะครับนะเราก็ ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นนะครับนะฮะก็ ลองเข้ามาดู ในเฟซเรานะครับหรือใน เพจเรานะครับของป๋าแสวงการเกษตรนะครับวันนี้นะครับ เช้านี้ผมก็กำลังขึ้นน้ำอยู่นะเดินอยู่ในสวนนะครับ แล้วก็เราจะให้เห็นภาพกันสดๆว่า นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับกับมังคุดที่ ทุกคนกังวลว่า ถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยบางคนบอกอาจจะต้นตายบ้าง บางคนบอกว่า ทำไปแล้วลูกจะโตหรือเปล่านะครับ นะผมว่าจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยนะครับว่า ทุกอย่างนะครับ ชัวร์นะครับผมบอกว่าชัวร์นะครับ แล้วก็ เรื่องต้นตายเนี่ยตัดปัญหาไปเลยนะครับ ตอนนี้มีทุกอย่างให้เห็น ชัดเจน10 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่ สวนมังคุดค่อนข้างจะดีใจกันมากนะครับผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าไม่มี ใครที่จะไปทำอะไรมันได้เลยมังคุดเนี่ยนะครับเป็น ไม้เนื้อแข็งครับแล้วก็ น่ากลัวมากนะครับเพราะว่า จะเอายาอะไรไปพ่นก็ไม่ออกดอกนะครับ แล้วก็ทำยังไงจะให้มันออกดอกมันก็ไม่ยอมออกนะครับ นะฮะก็เรามาดูกันนะครับผมจะอธิบายให้นะครับ คืออธิบายอาจจะยาวหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ต้องค่อยฟังกันไปนะครับอันนี้ฮะตอนนี้ออกดอกอย่างนี้นะครับทุกดอกนะครับ นี่ฮะ แล้วผมจะบอกเลยว่า1 2 3ไม่ต้องตกใจนะครับนี่ฮะดอกออกทุกดอกนะครับ นะเนี่ยอย่างนี้นะครับตอนนี้ออกมาถึงปลายแล้วนะครับวันที่10นะครับ เนี่ยปลายยอดเนี่ยออกหมดแล้วครับนะฮะก็ตอนนี้ผมก็เริ่มขึ้นน้ำนะครับนี่ฮะ เป็นที่น่าพอใจนะครับ10วันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งผมก็จะบอกเลยนะครับว่า วันแรกนะครับที่เราปักเราจะต้องทำอะไรนะครับ วันแรกผมปักเนี่ย ผมก็ ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ถ้าคนไม่เคยขึ้นน้ำเลยเนี่ยนะครับต้อง1 ชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปักซอมบี้เข้าไป นะครับแต่ถ้าคนขึ้นน้ำแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องขึ้นน้ำก็ได้นะครับปักไปเลยนะครับ นะแล้วก็ ผมก็ใส่เอาเราเริ่มต้นคือ ชุดแรกเลยนะครับเราก็ใส่824เข้าไป นะครับ ใส่824เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เหวี่ยงน้ำไป1 ชั่วโมงนะครับ นะฮะ8 24 24นะครับ แล้วก็เหวี่ยงน้ำไป1 ชั่วโมงถ้าไม่ให้น้ำเลยนะครับ แล้วเราก็ปักซอมบี้เข้าไปในต้นมังคุดนะครับ ห่างหนึ่งคืบต่อ1 เข็มนะครับ1 คืบหรือคืบกว่าๆก็ได้นะครับ1 เข็ม นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปักเข้าไปเนี่ยเราก็ปัก เจาะสุดสว่านนะครับเข้าไปที่ต้นแต่เวลาเราตอกหมุดนะครับเราก็ตอกแต่พอตึงเพื่อให้น้ำยามาเดินไปที่เปลือกนะครับ เมื่อเดินไปที่เปลือกแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะดูด ภายในไม่เกิน5 นาทีฮะ1 หลอดนะครับ ดูดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะเราปักพอแต่ตึงนะครับไม่ใช่ปักเข้าไปในต้นเลยนะครับ อันเนี้ยสำคัญที่สุดคือปักพอแต่ตึงแล้วก็อัดน้ำยาพอแต่ตึงนะครับน้ำยาก็จะเข้า สู่ต้นไม่เกิน5 นาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นนะครับเราก็ฉีด13 0 46 1 กิโลนะครับ สลายนะครับ300แคลเซียม300นะครับ แล้วก็ฉีดยาเพี้ยไฟไปนะครับนี่ฮะดอกจะออกมาสวยอย่างนี้นะครับ นะฮะตอนนี้ออกมาสวยอย่างนี้นะครับ ฉีดเพี้ยไฟนะครับ แล้วก็ ใส่ยาจับใบ30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร นะครับฉีดพ่นนอกในให้ทั่วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทิ้งน้ำ ประมาณ3 วันนะครับ 3 วันนะครับ ใบ3 วันเนี่ยหรือ4 วันเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าใบมันยังไม่หลุดหรือไม่ร่วงเนี่ยนะครับ เราก็ทิ้งต่อไปนะครับ เราทิ้งต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ พอใบร่วงเนี่ยหรือจะถ้าสวนไหนมันไม่โศก นะครับเราก็ทิ้งไปอีกนะครับ5 วันก็ได้นะครับใบจะเริ่มหลุดร่วงนิดหน่อยนะครับ พอใบเริ่มหลุดร่วงปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยๆขึ้นน้ำนะครับ ค่อยๆขึ้นน้ำขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว เราก็หยุดแล้วก็ค่อยๆขึ้นน้ำอีกรอบที่2นะครับ นะ พอผ่านไป1 อาทิตย์เนี่ย เราก็จะเห็นดอกชัดเจนนะครับถ้าเมื่อชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ขึ้นน้ำเอาที่เราดอกเราพอนะครับถ้าเรายังไม่พอเราอยากได้ดอกปลายอย่างนี้นะครับเนี่ยนะฮะอย่างนี้นะครับ เราอยากได้ปลายดอกอย่างนี้เราก็ทิ้งน้ำไปอีกนะครับ10 วันนะครับ มันก็จะเห็นดอกประมาณนี้นะครับนะฮะ เห็นดอกนะครับแล้วก็จะเห็นดอกอย่างนี้เลยครับดอกแบบชัดๆอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นน้ำเต็มที่ได้เลยนะครับตอนนี้ถามว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ ผมบอกเลยนะครับวันนี้ผมทำมา10 วัน ไม่มีผลข้างเคียงกับอะไรเลยนะครับ มีแต่รวยกับรวยอย่างเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะว่า วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ ให้ทำตามแบบวิธีที่ผมบอกนะครับ และทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะออกมาแบบชัดเจนมากนะครับแล้วก็ เรา พอใจกับดอกแล้วนะครับ เราขึ้นน้ำแล้วเราก็พ่น พวกเพี้ยไฟนะครับพวกแคลเซียมเข้าไปนะครับ โกฟูกะนะครับพ่นเข้าไปโกฟูกะก็คือเพี้ยไฟของเม็กซิโกนะครับ นะฮะแล้วก็ ใส่เพี้ยไฟเข้าไปนะครับใส่แคลเซียมเข้าไปนะครับ ให้ลูก และผลสวยนะครับ ทุก7 วันหรือ10 วันนะครับเราต้องพ่น นะครับเพราะว่ายาเนี่ยจะอยู่ดูแลให้เราได้ประมาณ7 ถึง 10 วันนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นน้ำปกติทุกวันหรือวันเว้นวันก็ตามใจนะครับเอาที่สบายใจนะครับหลังจากนี้ก็จะดูแลกันยาวๆไปเลยจนกระทั่งเก็บเกี่ยวนะครับก็ แจ้งเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับที่มีมังคุด ดีใจได้เลยนะครับวันนี้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับผมบอกว่าชัดเจนนะครับวันนี้ผมกล้าพูดว่าชัดเจนเนี่ย มันทำอะไรที่ว่ามันง่ายกว่าทุเรียนแล้วนะครับ นะฮะผมจะ ช่วงนี้ผมจะส่งไปให้ดูทุกต้นนะครับว่าออกจริงไหม นะครับ ก็ผมอธิบายแค่นี้นะครับวงแคบๆไม่ต้องกว้างมากนะครับ ต้นนี้นะครับใบไม่ดีนะครับ เนี่ยฮะมันก็ออกอย่างนี้นะครับทุกดอก